กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์เกมใจเช่นเคยแล้ววันนี้เนี่ยเรามากับคอนเทนต์แนะนำเกมอีกแล้วนะครับคอนเทนต์นี้เนี่ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยเรียกร้องมาเยอะมากๆนะครับว่าในแต่ละคลิปที่ผมลงไปเนี่ยพี่แบงค์ครับ test เกมนี้ผมหน่อยครับเกมนี้ผมหน่อยครับวันนี้เราก็เลยต้องมาแนะนำก่อนนะครับว่าเกมที่เราจะเล่นต่อจากนี้ชื่อเกมอะไรนะครับก็ชื่อเกมว่า Apex Legend Mobile นะครับเกมนี้เนี่ยเปิดตัวมาได้สักประมาณเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว หลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาตอนนี้นะครับเป็นเกมแนว FPS ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมนี้ในคอมพิวเตอร์ก็จะรู้เลยว่าเกมนี้เนี่ยมีระบบที่มันแตกต่างจากเกมยิงทั่วไปเยอะมากนะครับทั้งเรื่องของ skill ตัวละคร challenge เกราะอะไรต่างๆเนี่ยแต่แตกต่างกันเยอะมากนะครับเรียกได้ว่า port จากในคอมเนี่ยลงมาในมือถือเลยนะครับและรายละเอียดของภาพเนี่ยผมบอกเลยจากที่ผมได้ลองไปเล่นมาไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะครับความละเอียดความสมจริง frame rate ความไหลลื่น ดีหมดทุกอย่างนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยต้องมาแนะนำให้ทุกท่านได้เล่นกันแล้วนะครับคือจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะเล่นแล้วล่ะตอนนี้เนี่ยอาจจะโหลดมาเล่นกันแล้ว ผมจะ add เกมนี้เข้าไปในโทรศัพท์ทุกเครื่องหลังจากนี้ที่ผมกำลังจะ test นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมดีกดไลค์ใช่กดหนึ่งนะโอเคก็ระบบเกมมีอะไรบ้างนะครับก็นี่เลยที่มันแตกต่างจากคนอื่นคือมันจะมีตัวละคร Legend นะครับเรื่องของตัวละครนะครับในแต่ละตัวนี่ความสามารถแตกต่างกันนะครับอย่าง Bloodhound ที่ผมลองเล่นเนี่ยตัวนี้มีความสามารถในการสแกนตัวละครภายในเกมนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนตัวนี้ก็ปั๊มเลือดมั้งแล้วก็ออกเทนที่ผมเล่นบ่อยสุดก็น่าจะแบบฉีดยาเข้าตัวเองให้เลือดลดนะ <laughs> ผมแต่ว่าวันนี้ที่ผมจะมาเล่นเนี่ยผมจะเล่นแบบ Battle Royale ให้ทุกคนได้ดูกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง มาผมในผมลองเล่นแบบตัวละครตัวนี้บ้างดีกว่าเห็นมันเท่ดีนะยังไม่เคยเล่นนะครับตัวมือถือที่ผมเล่นเนี่ยใช้เป็น Red Magic หกนะครับก็จะมีการใช้งานของโหมดเกมของเขาหน่อยหนึ่งนะครับในเรื่องของ Air Trigger แล้วก็ Crosshair นะครับผมเอออันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครถามเข้ามานะใต้แบตเตอรี่ใต้เน็ตอ่ะมันมี frame rate บอกอยู่นะเออโอ้โหจำเลยเหรอเพื่อนอุ้ยภาพลื่นอยู่นะ Capital City เอ้ยเอ้ยเอ้ย frame rate drop เหลือแปดโอ้ my god เอาเป็นว่ามันอยู่ตรงนี้เอาเป็นว่ามันอยู่ตรงนี้มาครับเออมามาค่ะถ่ายรูปหน่อยค่ะเอ้ยชูสองนิ้วนี่มันจะมีแบบนี้ด้วยนะแบบ finish him อ่ะเหมือนในเกมแบบ Mortal Kombat อ่ะบอกว่าเร็วกว่านี้ไม่ต้องกลัวนะครับเจอกับแบงค์เกมจ๋าตายทุกรายเฮ้ยยิงผมอยู่ยิงผมอยู่เจอแล้วนะนี่นี่โอ้โหแม่นไปแม่นแม่นไปอือหืออือหืออือหือมาถึงเวลาใช้ปืนจริงแล้วถึงเวลาเอาจริงแล้วเมื่อกี้เราแบบหลอกล่อให้น่ะโอเคปีนขึ้นมาได้ด้วยเป็นไงเท่เลยมาดิล้มไปดินี่ไงเอาปาไปก่อนเลยปาไปก่อนเลยเออขอ finish him ก่อนสวัสดีค่ะเจอคนเพียบเลยครับเจอคนเพียบเลยครับหยุดเอากระตุกแล้วนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรโล่แตกนะครับแตกนะครับ มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับแตกสามอีสปอร์ตนะมีอีกตัวปะ จะมีอีกตัวนะอ๋ออีกตัวอยู่นี่ เรียบร้อยเก็บสี่สปอร์ตครับ กระสุนใกล้จะหมด เออ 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 เออช็อตไป เราทำเพื่อใคร ขอยิงเองแล้วกันยิงเองแล้วกันเออนี่แหละ แมปมันจะกว้างใหญ่ไพศาลเกินไปแล้วนะผมว่า เฮ้ยเจอคนเจอคนชิบหายแล้ว เออเออ เออ อ่ะ สักหน่อยละกัน ตบหน้าแม่งเลย เอานะเอานะ เอานะเราเอานะ เราเอานะ เราเอานะ เราเอาจริงนะ มีอีกเหรอโอ้โหเพียบเลย โอ้มันสร้างภาพลวงตาด้วย ไหนจริงเนี่ย ไหนจริงไหนเล่นเนี่ยนี่จริงใช่ไหมโอเค นี่เป็นภาพลวงตานะ โอ้ยภาพลวงตาหมดเลยเหรอ ล้มไปก่อนหนึ่ง เอ้ยไม่ล้มนะ โอ้ยโอ้ย อ้าล้มไปก่อนสอง ทำไมกูโดนลุมคนเดียวเลยเนี่ยเออโอเคเพื่อนเพื่อนสวยมาก เออล้มไปดิ โอ้ มันตายแล้วเพื่อน โอ้ยยัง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 มีอีกเหรอ ขอเปลี่ยนกระสุนก่อนเดี๋ยวมึงเจอกู เออ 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 เอาชนกันเหรอมาขอตีหน้ามึงอีกทีนึงเอ้ยอ้าว ตีตีมันให้เละ นั่นไงอยู่นั่นไง โดนไปสองเม็ดครับไม่เป็นไร ว่าเราต้องไปว่ะ ไปช่วยเพื่อน อ่าโอเคเพื่อนผมมาแล้วเพื่อนนี่ไงอยู่นี่ไง เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ อ้าวชนะ อ้าวโธ่ตัวสุดท้ายมันจะได้ใครแต่ไม่ได้ผมนะครับคุณผู้ชมครับแม่คือเป็นเกมที่เล่นได้ดีจริงๆนะคือดีมากๆเลยแต่ว่าต้องยอมรับเลยว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วร้อนเร็วมากนะครับหรือว่าจะเป็นเพราะมือถือ gaming ด้วยนะร้อนเร็วมากนะครับแล้วก็ในตอนที่เหลือวงสุดท้ายเนี่ยจะกระตุกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โดดร่มนะ frame rate ลดลงมาแบบวบเดียวเลยนี่ครับแบงค์มิดไนท์สังหารไปสิบเจ็ดตัว damage สามพันห้าร้อยแปดสิบ ใช้เวลาในเกมสิบเจ็ดนาทีก็ถือว่าโหดมากเลยนะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับคือผมรู้ว่าหลายคนเนี่ยคงไปเล่นแล้วแหละแต่ว่าอยากให้ผมแบบมารีวิวดูก่อนแล้วก็ add เกมนี้เข้าไปนะครับก็ไม่รู้จะสรุปยังไงดีเป็นเกมที่สนุกมากหนึ่งเกมครับอยากเชิญชวนทุกคนที่เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับให้เข้ามาเล่นเกมนี้เป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่มีความแปลกใหม่มากกว่าเกม เอฟ พี เอส ทั่วไปนะครับมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปมี legend มีตัวละครที่แบบมีทักษะ skill อะไรต่างๆเยอะแยะมากนะครับใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับตอนนี้เนี่ยโหลดได้แล้วทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะครับสามารถโหลดมาเล่นกับผมแบงค์เกมจ๋าได้แล้วก็พิมพ์เข้ามาว่าแบงค์มินไนเดี๋ยวจะรับ add ทุกคนเลยอาจจะเป็นไปได้นะอาจจะรับ add ทุกคนนะครับแล้วก็เกมนี้ก็ย้ำอีกครั้งนึงว่าจะไปอยู่ใน list เกมที่ผมจะ test ในมือถือเครื่องต่อไปต่อไปต่อไปหลังจากนี้อย่างแน่นอนครับสำหรับใครที่ขอมาผมจัดให้แน่นอนนะฮะอาจจะต้องเพิ่มเกมหน่อยก็ให้คนดูได้ดูแบบเต็มสูบนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับถ้าเกิดครั้งหน้ามีเกมไหนเปิดใหม่อีกแล้วน่าสนใจอีกผมก็จะมานำเสนอทุกท่านได้ดูกันนะครับวันนี้เนี่ยหากมีข้อมูลใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแต่ไม่ขอโทษหรอกสวัสดีครับ